ตอนที่สามร้อยยี่สิบสาม ตอนที่หยวนชิงหลิงเดินผ่านนางได้เหลือบมองดู รอยยิ้มของนางอ่อนหวานราวกับนางฟ้า แต่เมื่อเหลือบหันไปมอง กลับดูขนลุกขึ้นมาทันที ทำให้ในใจหยวนชิงหลิงเยือกเย็น หยู่เหวินเฮ่าไม่ได้มองนาง จูงมือหยวนชิงหลิงแล้วก็เดินเข้าไป ซุนอ๋องสวมชุดคลุมสีคราม ปักลายงูหลาม รอบเอวคาดเข็มขัดหยกสีทอง รัดตรงหน้าท้องกลมไว้ เขากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ ฟังพระชายาซุนอ๋องที่กำลังพูดอยู่ แววตาดูแวบวับ พระชายาซุนอ๋องยืนอยู่ท่าทางดูค่อนข้างแรงกล้า กลับกัน ซุนอ๋องกลับดูค่อนข้างอ่อนแอ น่าสงสาร น่าเห็นใจ มองเห็นอยู่เหวินเฮ่ากับหยวนชิงหลิงเข้ามา แววตาวาววับพร้อมรีบพูดขึ้นว่า อย่าเพิ่งพูดเลย แขกยิ่งอยู่ยิ่งเยอะแล้ว พระชายาซุนอ๋องหันตัวเห็นเป็นพวกเขา ก็รีบไปดึงมือหยวนชิงหลิงไว้พร้อมพูดว่า ทำไมถึงเพิ่งมา ยังคิดว่าพวกเจ้าจะมากันเร็วกว่านี้เสียอีก หยวนชิงหลิงหัวเราะ เก็บโน่นนี่นานไปหน่อยเลยมาสาย พระชายาซุนอ๋องดึงนางไปอีกด้าน พร้อมกระซิบพูดว่า เรื่องของพระชายาชีอ๋องเป็นมาอย่างไร นางมาได้อย่างไร หยวนชิงหลิงยิ้ม ท่านถามข้า แล้วข้าจะไปถามใคร ข้าก็ไม่รู้ว่านางจะมาด้วย พระชายาซุนอ๋องพูดขึ้นอย่างเก้อเขิน ข้าก็ไม่คิดว่านางจะมา ยังบอกพวกองค์หญิงไปแล้วว่าจวนฉีอ๋องน่าจะเป็นชายารองหยวนมา ดังนั้นที่นั่งหลักของจวนฉีอ๋อง ข้าจึงเตรียมไว้ให้กับชายารองหยวน ตอนนี้รีบสั่งคนไปจัดเตรียมไม่ทันหรือ พระชายาซุนอ๋องหัวเราะ แต่ชายารองหยวนก็มาแล้วนะสิ หยวนชิงหลิงกำลังคิดว่าหากหยวนยงอี้กับชูหมิงชุยนั่งด้วยกัน คงจะคึกคักแน่ ช่างเถอะ อย่าลังเลเลย ในเมื่อมาก็มาแล้ว วันเกิดพี่รองจะสร้างความเดือดร้อนขึ้นมาได้หรือ หยวนชิงหลิงพูดปลอบ พระชายาซุนอ๋องพูดขึ้นอย่างดุร้าย งานเลี้ยงนี้ข้าตั้งใจอย่างมาก หากสร้างความเดือดร้อน ข้าไม่ปล่อยนางไว้แน่ หยวนชิงหลิงหัวเราะ น่าจะไม่หรอก เอาล่ะ ท่านรีบไปดูงานงานเถอะ ข้าจะไปอวยพรพี่รอง ไปเถอะไปเถอะ พูดเพราะๆน่าฟังหน่อยนะ พระชายาซุนอ๋องยิ้มเบิกบาน หยวนชิงหลิงมองดูซุนอ๋องพร้อมกระซิบถามพระชายาซุนอ๋องว่า ทำไมพี่รองถึงดูค่อนข้างอ้วนกว่าเมื่อก่อนล่ะ พระชายาซุนอ๋องพูดขึ้นอย่างไม่ค่อยพอใจ ตอนนั้นเจ้าเกลี้ยกล่อมบอกข้าว่าเขาแอบทำงานหนักอยู่ลับๆใช่หรือไม่ เขาแอบศึกษาค้นคว้าอาหารการกิน ช่างเถอะ ตั้งใจไว้แล้วว่าวันนี้เขาชอบกินก็ปล่อยเขาแล้วกัน วันนี้เป็นวันพิเศษ พระชายาซุนอ๋องสะบัดแขนเสื้อสีแดงของนาง จับปิ่นปักผมแป๊บหนึ่งแล้วก็หันตัวเดินออกไป อยู่เหวินเห้ากับซุนอ๋องกำลังพูดคุยกันอยู่ ตอนนี้ซุนอ๋องแลดูเป็นลูกชายเจ้าของบ้านที่ซื่อๆ พูดจาอย่างเชื่องช้า เหมือนเหม่อลอยไม่ได้สติอยู่เนิ่นนาน หยวนชิงหลิงยิ้มพร้อมพูดว่า พี่รอง อาหารในงานเลี้ยงวันนี้มีอะไรบ้างหรือ ซุนอ๋องดูกระฉับกระเฉงขึ้นมาในทันใด ดวงตาแลดูอ่อนโยนเหมือนดั่งน้ำ พร้อมพูดว่า รายการอาหารล้วนเป็นข้ากำหนดเอง มีมังกรหงส์สิริมงคล หงส์นอนคว่ำ เส้นกรอบนอกนุ่มในกลมกรอบในปาก ดอกเห็ดตีนเป็ด ลูกชิ้นหอย ขนมจีบ ขนมล้วนมือ หงส์กางปีก ฝอยทอง น้ำซุปเยื่อไผ่ กุ้งมังกร ส่วนขนมหวานมีเค้กถั่วสองสี หยวนชิงหลิงได้ยินเขายังไม่มีแววว่าจะหยุดพูดจึงรีบพูดดักขึ้นว่า โอ้โห นี่ท่านท่องได้คล่องขนาดนี้เลยหรือ ซุนอ๋องยิ้มพูดขึ้นอย่างมั่นใจว่า เรื่องกินในใต้หล้าไม่มีใครเทียบข้าได้ หยวนชิงหลิงยกนิ้วโป้งชูขึ้นพร้อมพูด ท่านยอดเยี่ยมจริงๆ อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นด้วยท่าทีเฉยเมย เจ้ายังไม่เคยชมข้ายอดเยี่ยมเลย เจ้ายอดเยี่ยมอยู่แล้ว ได้ภรรยาที่ดีเช่นนี้ ซุนอ๋องพูดขึ้นอย่างอิจฉา พี่สะใภ้รองของเจ้าดุเกินไป อยู่เหวินเฮาถอนหายใจ พี่รอง เรื่องภรรยา เจ้าว่าข้าดีแล้ว ข้าก็ว่าเจ้าดีแค่นั้น หยวนชิงหลิงโกรธจนหัวเราะออกมา พร้อมพูดขึ้นว่า ไม่สนใจพวกท่านแล้ว ข้าจะออกไปหาหยวนหยงอี้ ข้าไปเป็นเพื่อนเจ้า อยู่เหวินเฮารีบรุก หยวนชิงหลิงพูดว่า ไม่ต้อง ให้อาซี่ไปเป็นเพื่อนข้าก็พอ อาซี่รออยู่ที่หน้าประตูแล้ว เจ้าพูดคุยอยู่เป็นเพื่อนพี่รองเถอะ ทั้งสองมือของซุนอ๋องล้วงอยู่ในกระเป๋าแขนเสื้อ ไม่ต้อง ข้าอยากอยู่คนเดียวเงียบๆ ภายในแขนเสื้อของเขาซ่อนรังนกไว้ ซึ่งซ่อนไว้ตั้งนานแล้ว อยู่เหวินเฮาออกมาพร้อมกับหยวนชิงหลิง ชูหมิงชุยอยู่ที่นี่ เขาต้องเฝ้าหยวนชิงหลิงไว้อย่างไม่คลาดสายตา ทั้งสองคนยืนอยู่ตรงหน้าระเบียง มองเห็นองค์หญิงหลายคนก็มาแล้ว ชูหมิงชุยก็เดินเข้าไปทักทาย ห่างไกลกันขนาดนี้หยวนชิงหลิงค่อยสังเกตเห็นฉู่หมิงชุ่ย นางสวมชุดกระโปรงปักลายดอกกุหลาบสีแดง ทับด้วยเสื้อคลุม มวยผมทรงเมฆลอย ติดผมด้วยเครื่องประดับระย้าทอง ระหว่างทางเคลื่อนไหว แลดูสูงส่งและไม่สูญเสียความเป็นผู้หญิง นางหันกลับมามองตนเอง สวมชุดกระโปรงสีขาวหลวมๆ คลุมด้วยเสื้อคลุมตัวหนาอบอุ่นอย่างมาก แต่ไม่มีความงดงามเลย เมื่อเปิดเสื้อคลุมสามารถซ่อนเจ้าห้าได้ถึงสองคน องค์หญิงเหวินจิ้ง องค์หญิงฉินผิง องค์หญิงโล่ผิงต่างก็พาราชบุตรเขยมาด้วย อยู่เหวินหลิงหลบอยู่ด้านหลังองค์หญิงโล่ผิงยื่นหัวออกมา มองดูชูหมิงชุ่ยอย่างไม่ค่อยชอบ แล้วก็รีบเดินไปหาอยู่เหวินเฮ่ากับหยวนชิงหลิง พี่ห้า พี่สะใภ้ห้า ในมืออยู่เหวินหลิงยังถือเตาอุ่นมืออันเล็ก แต่หลังจากที่เดินมาแล้วก็ได้เอายื่นให้กับนางข้าหลวงที่อยู่ด้านข้าง พร้อมพูดว่า ท่านแม่ใช้ให้ข้าเอามาด้วย ข้าไม่เห็นจะหนาวเลย นางจับมือหยวนชิงหลิง พี่สะใภ้ห้า ในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้าแล้ว หยวนชิงหลิงมองดูใบหน้าสาวน้อยที่เต็มไปด้วยความสดใส พร้อมหัวเราะพูดว่า หากเจ้าอยากเจอข้า ก็ไปอยู่ในจวนสักพักได้นะ ท่านแม่ไม่ยอม บอกว่าข้าวุ่นวาย อยู่เหวินหลิงเคยลองแต่แรกแล้ว นางจับหยวนชิงหลิงพร้อมพูดขึ้นว่า อี้เอ๋อมาแล้วหรือยัง เราไปหาอี้เอ๋อกัน อยู่เหวินเฮาไอขึ้นมา พร้อมพูดขึ้นอย่างไม่ค่อยพอใจ ห้ามไปไหนทั้งนั้น นางจะต้องอยู่ภายใต้สายตาของข้าเท่านั้น ทำไมหรือ อยู่เหวินหลิงไม่เข้าใจ ท่านยังกลัวว่าคนอื่นจะแย่งภรรยาของท่านไปหรือ เจ้านั่นแหละแย่ง เจ้าโจรน้อย ไปหาเองคนเดียวห้ามพานางไปด้วย อยู่เหวินเฮาออกคำสั่ง ผู้หญิงพวกนี้รวมตัวพูดคุยอยู่ด้วยกัน ก็จะพูดคุยกันไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักจบ เขาจะไปฟังด้วยก็ไม่ค่อยดี ตรงที่เขามองไม่เห็นล้วนเป็นที่อันตราย อยู่เหวินหลิงพูดขึ้นอย่างโมโห พี่ห้า ท่านเอาแต่ใจเกินไปแล้ว โชคดีหยวนหยงอี้เดินมาแล้ว อยู่เหวินหลิงกอดกันกับนาง แล้วก็จับมือมองหน้ากันท่าทางดีใจ พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน รอพวกนางคุยกันสักพัก หยวนชิงหลิงค่อยพูดว่า ตอนนี้ฉีอ๋องเป็นอย่างไรบ้าง หยวนหยงอี้ตอบ เขาสบายดี เดิมข้าก็คิดว่าจะไม่มา แต่เขาให้ข้ามาคอยเฝ้าดู หยวนหยงอี้พูดพร้อมกับมองดูฉู่หมิงชุ่ย ท่าทีของนางยังดูปกติ หวังว่าตนเองเป็นกังวลมากไปเอง เมื่อกี้เจ้าไปไหนหรือ หยู่เหวินเห้าถามขึ้นในทันใด หยวนหยงอี้ตกใจจนสะดุ้งหลบไปกว่าสองก้าว เมื่อเห็นองค์หญิงดีใจจนเกินเหตุ จนไม่ทันสังเกตเห็นว่าชูอ๋องอยู่ที่นี่ เมื่อรู้ตัวแล้วว่าตนเองแสดงอาการตกใจมากเกินไป นางจึงรีบพูดอย่างอ้ำอึ้งว่า ข้า ข้าไปสำรวจดูรอบๆ ดูว่ามีบุคคลน่าสงสัยอะไรไหม เจ้าช่างรอบคอบดี หยู่เหวินเห้าพูดชม หยวนหยงอี้พูดขึ้นด้วยเสียงต่ำว่า แน่นอน นางพูดถึงขนาดนั้นแล้ว จะไม่ระวังได้หรือ นางพูดว่าอย่างไร หยวนชิงหลิงถามขึ้นมา หยวนหยงอี้จะให้นางรู้คำพูดที่ชูหมิงชุ่ยพูดพวกนั้นไม่ได้ กลัวว่านางจะตกใจ พร้อมพูดว่า นางบอกว่านางยอมหย่า ข้าเพียงแค่คิดว่านางไม่น่าจะยอมอะไรง่ายๆขนาดนั้น ดังนั้นจึงระวังมากหน่อย เมื่อพูดจบแล้วก็แอบเหลือบมองดูอยู่เหวินเฮา วันนี้ท่านอ๋องเฝ้าติดตามพระชายาชูอ๋องอย่างไม่คลาดสายตา เห็นได้ชัดว่าระมัดระวังอย่างมาก ตอนที่สามร้อยยี่สิบสี่ อยู่เหวินเฮารู้สึกว่าคำพูดของหยวนหยงอี้แปลกๆ ตอนที่กำลังจะถาม กลับได้ยินอยู่เหวินหลิงร้องพูดขึ้นอย่างตกใจว่า พระเจ้า พี่สามพาผู้หญิงคนนั้นมาด้วย ทุกคนหันไปมอง เห็นเพียงเว่ยอ๋องสวมชุดผ้าไหมสีเขียว คาดสายคาดเอวสีดำ รูปร่างหน้าตาดีอย่างไม่ธรรมดา ข้างกายเขามีผู้หญิงมาด้วยคนหนึ่ง ใส่กระโปรงผ้าซาตินเนื้อนุ่ม เสื้อคลุมขนจิ้งจอก เกล้าผมทรงกลม ปักด้วยเครื่องประดับผมระย้ารูปผีเสื้อ ต่างหูทองหุ้มหยก ตรงคอห้อยสร้อยลูกปัดเจดีย์สีสวย เม็ดกลมเรียบเนียน เพียงแต่ รูปร่างหน้าตาผู้หญิงดูธรรมดา คิ้วบาง มีการขีดเขียนเพิ่มเติม ดูก็รู้ทันที จมูกไม่โด่ง ฝีปากบาง คางเหลี่ยม หากจะหาจุดเด่น น่าจะมีเพียงอย่างเดียวก็คือดวงตาคู่นั้น ดวงตาไม่โต แต่หางตาแลดูเป็นประกาย แฝงไปด้วยความหม่นหมอง เห็นแล้วก็น่าเอ็นดู เว่ยอ๋องพาผู้หญิงที่มีสถานะไม่แน่นอนมาปรากฏตัว ทำให้พระชายาซุนอ๋องค่อนข้างลำบากใจ เรื่องสองสามีภรรยาของพวกเขาเป็นที่เลื่องลือกันไปทั่วราชวงศ์แต่แรกแล้ว ต่างก็คิดว่าเขาคงไม่กล้าแต่งกับนางเพื่อมาเป็นชายารองเป็นแน่ กลับคิดไม่ถึงว่าเขาจะพานางมางานเลี้ยงวันเกิดซุนอ๋องในวันนี้ นี่ถือเป็นการประกาศว่า เขาจะแต่งงานกับนางมาเป็นชายารองอย่างแน่นอน เขารู้เห็นถึงสายตาคนอื่น ผู้หญิงก็ค่อนข้างไม่สบายใจ ขยับเข้าหาเว่ยอ๋อง เว่ยอ๋องจับมือของนางไว้สีหน้าเข้มงวด แล้วก็ก้าวเดินเข้าไปด้วยกัน ไม่สนใจคนอื่นก็ได้ แต่หยวนชิงหลิงกับหยู่หวนเฮาต่างก็ยืนอยู่ตรงหน้าระเบียง เว่ยอ๋องจะเข้าไปอวยพรซุนอ๋องยังไงก็ต้องผ่าน หากหยู่หวนเฮากับหยวนชิงหลิงหลบ ก็จะเป็นการทำให้เว่ยอ๋องลำบากใจ ดังนั้นทั้งสองจึงทำได้แค่ยืนนิ่งแล้วก็ยิ้มให้กับเว่ยอ๋อง พี่สาม ทั้งสองคนพูดขึ้นพร้อมกัน เว่ยอ๋องยิ้มรับพร้อมพูดขึ้นว่า พวกเจ้าก็มาแล้วหรือ เขาพูดกับผู้หญิงที่อยู่ด้านข้างว่า กู้จือ นี่คือน้องห้ากับน้องสะใภ้ห้า อยู่หวนเฮากับหยวนชิงหลิงได้ยินต่างก็ตกตะลึง นางไม่ใช่ชายาเอก ต่อให้แต่งเข้าไปเป็นชายารอง ก็ไม่ควรจะเรียกน้องห้าหรือน้องสะใภ้ไหม ยิ่งไปกว่านั้น นางยังเป็นคนที่มีสถานะที่ยังไม่แน่นอนเลย สองสามีภรรยาต่างมองหน้ากัน ต่างก็ไม่รู้จะร้องไห้หรือหัวเราะดี ส่วนผู้หญิงคนนั้นกลับพอรู้มารยาท ย่อตัวทำความเคารพพร้อมพูดว่า คารวะชูอ๋อง คารวะพระชายาชูอ๋อง หยวนชิงหลิงจึงพูดได้เพียงว่า อย่าได้เกรงใจ เว่ยอ๋องมองดูหยวนชิงหลิงอย่างไม่ค่อยพอใจ จากนั้นก็ดึงมือผู้หญิงคนนั้นแล้วก็เดินเข้าไป สักพักก็ได้ยินเสียงซุนอ๋องด่าขึ้นว่า เจ้าโง่เขลา แล้วเว่ยอ๋องพูดขึ้นด้วยเสียงจริงจังว่า รอเมื่อน้องเจ็ดหย่าแล้วข้าก็จะหย่า ถึงตอนนั้นข้าจะแต่งกับกู้จือยกให้เป็นชายาเอก พี่รองจะพูดอย่างไรก็ได้ น้องจะไม่เปลี่ยนความตั้งใจเด็ดขาด หยวนชิงหลิงกับหยู่หวนเฮามองสบตากันอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้น หย่าจนกลายเป็นวัฒนธรรมแล้วหรือ พระชายาซุนอ๋องรีบเดินเข้าไป แล้วก็ดึงพาหยวนชิงหลิงเข้าไปด้วย พระชายาซุนอ๋องปิดประตูไว้ถลึงตาใส่ซุนอ๋อง พร้อมพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำว่า มีอะไรพูดพรุ่งนี้ไม่ได้หรือ ด้านนอกล้วนเป็นแขก เจ้าจะขายหน้าตัวเองหรือ ซุนอ๋องโกรธจนตัวสั่น ชี้หน้าเว่ยอ๋องพร้อมพูดกับพระชายาซุนอ๋องว่า เจ้าไม่ถามหรือว่าเจ้านี่ทำอะไรลงไป เขาคิดที่จะหย่าภรรยา พระชายาซุนอ๋องอยากที่จะเอามือปิดปากของเขาไว้พร้อมพูดว่า อย่าพูดอีกเลย เอะอะให้คนอื่นเขารู้กันไปหมดใช่ไหม พระชายาซุนอ๋องหันไปมองดูหยวนชิงหลิงพร้อมกับพูดว่า เจ้าพูดโน้มน้าวเจ้าสามที หยวนชิงหลิงยิ้มอย่างลำบากใจ นางจะพูดโน้มน้าวยังไง นางกับเว่ยอ๋องไม่สนิทกันเลยนะ ผู้หญิงที่ชื่อกู้จือคนนั้นดึงมือเว่ยอ๋องไว้ ก้มหน้าก้มตาพร้อมพูดว่า ข้ากลับไปเชิญพระชายามาดีกว่า ท่านอ๋องอย่าโมโหเลย เว่ยอ๋องใช้มือข้างหนึ่งโอบเอวของนางพร้อมมองดูซุนอ๋องพูดขึ้นอย่างดื้อรั้น ยังไงวันนี้ข้าก็จะให้นางอยู่ที่นี่ นางท้องลูกของข้า ต่อให้ไม่ใช่ชายาเอกก็เป็นชายารอง หากเจ้ารับนางไม่ได้ก็อย่าเห็นข้าคนนี้เป็นน้องเลย ท่านแม่ของเว่ยอ๋องคือเสียนเฟย เว่ยอ๋องเพิ่งคลอดได้ไม่นาน เสียนเฟยก็สิ้นแล้ว ฮ่องเต้หมิงหยวนยกเว่ยอ๋องให้กับแม่นางจิ้งเฟย ท่านแม่ของซุนอ๋องเลี้ยงดู ด้วยเหตุนี้ทั้งสองพี่น้องจึงรักกันมาก เจ้า ซุนอ๋องโกรธจนเนื้อเต้นพร้อมพูดขึ้นว่า เจ้าจะทำให้ท่านแม่โกรธตายหรือ ข้าจะอธิบายกับท่านแม่เอง เว่ยอ๋องเม้มปากพร้อมพูดว่า อีกอย่างท่านแม่มีแต่จะดีใจ เพราะไม่นานนางจะได้อุ้มหลานแล้ว นางจะได้ไม่ต้องอิจฉาท่านแม่เสียน คำพูดนี้หยวนชิงหลิงฟังแล้วก็ทำตัวไม่ถูก ตอนนี้นางยืนอยู่ตรงนี้ทำตัวไม่ถูกเหมือนกับแม่นางกู้จือคนนั้นเลย หยวนชิงหลิงมองดูนางแวบหนึ่ง กลับพบว่า นางไม่มีความเก้อเขินแล้วแม้เพียงนิด เพียงแค่ยืนอยู่ด้านข้างเว่ยอ๋องอย่างเงียบๆ น้ำตาคลอเบ้า เจ้าฟังดูเหมือนกับอะไรเนี่ย ซุนอ๋องโกรธจนตบโต๊ะ พระชายาซุนอ๋องทำได้เพียงไปปลอบโยนเว่ยอ๋องพร้อมพูดว่า เอาล่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ของเจ้า เจ้าอย่าก่อเรื่องที่นี่ หากเจ้ายืนยันที่จะพานางมา พี่สะใภ้รองไม่ห้าม แต่อย่าพูดเอะอะข้างนอกว่าเจ้าจะหย่าภรรยา เว่ยอ๋องพูดขึ้นอย่างไม่ค่อยพอใจ นี่คือความจริง หยวนชิงหลิงก็อดทนไม่ไหวแล้วจึงพูดว่า พี่สาม ภรรยาสามีผิดใจกัน จัดการแก้ปัญหาอย่างเป็นการส่วนตัวก็พอ ไว้หน้ากับศักดิ์ศรีให้กับต่างฝ่าย ข้างนอกมีผู้คนมากมาย อย่ากระทำให้น่ารังเกียจ เชื่อว่ายังไงพี่สะใภ้สามก็ไม่ได้กระทำอะไรที่เกินเหตุ กู้จือคนนั้นหันมามองหยวนชิงหลิงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ก้มหน้าลงไม่พูดไม่จา เว่ยอ๋องมองดูหยวนชิงหลิง แล้วก็มองดูพระชายาซุนอ๋องพร้อมพูดขึ้นอย่างยิ้มแย้มว่า ช่างเถอะ ไม่พูดก็ไม่พูด พระชายาซุนอ๋องถอนหายใจเบาๆ นางเกลียดกู้จือคนนี้มาก หากเป็นปกติ นางจะต้องเอาไม้กวาดไล่นางออกไปแน่ แต่วันนี้ไม่ได้ วันนี้มีแขกอยู่ งานเลี้ยงในวันนี้นางก็เตรียมไว้มาตั้งนาน เพราะเรื่องของเว่ยอ๋อง พระชายาซุนอ๋องก็ไม่มีกระจิตกระใจ รู้สึกว่างานเลี้ยงนี้ถูกบั่นทอนความหมายไปเยอะแล้ว ปีนี้ที่จัดงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เพราะซุนอ๋องอายุครบรอบ สามสิบ ปี สามสิบ เป็นปีสันปันน้ำที่สำคัญอย่างหนึ่งของชีวิต มีแขกมาเพิ่มขึ้นยิ่งอยู่ก็ยิ่งเยอะ ญาติตระกูลฝ่ายพระชายาซุนอ๋องก็มาแล้ว ยังมีขุนนางบางส่วนในราชสำนักต่างพาญาติญาติมาด้วย ซุนอ๋องสองสามีภรรยาพาคนในจวนไปต้อนรับ ยุ่งจนมึนหัว เว่ยอ๋องก็พากู้จือคนนั้นไปต้อนรับด้วย เพราะทุกคนต่างก็รู้ว่าเขากับเว่ยอ๋อง ถึงแม้จะไม่ใช่ฝาแฝด แต่ก็เหมือนดั่งฝาแฝด เขาให้การต้อนรับแทนก็ถือเป็นการเหมาะสม เพียงแต่ทุกคนต่างก็มีท่าทีต่อผู้หญิงด้านข้างของเขาคือ สูงส่ง มองไม่เห็น วันนี้จวนจี้อ๋องไม่มีคนมา เพราะจี้อ๋องจะแต่งงานกับพระชายารองในเร็วๆนี้ เขามีงานมงคลจึงไม่เข้าร่วมงานเลี้ยงใดๆ หยู่เหวินเห้ากับหยวนชิงหลิงนั่งอยู่ในตำหนักอุ่นด้านข้าง ด้านนอกมีคนเยอะ วุ่นวายมาก พวกเขาจึงจำเป็นต้องรอถึงเวลางานเลี้ยงแล้วค่อยออกไป เป็นอะไร อารมณ์ไม่ดีหรือ หยู่เหวินเห้าเห็นนางมีสีหน้าเคร่งขรึมตั้งแต่เข้ามา จึงจับมือของนางไว้พร้อมพูด หยวนชิงหลิงมองดูเขา พูดขึ้นอย่างค่อนข้างไม่เข้าใจว่า พี่สามถูกวางยาหรือเปล่า ทำไมเขาถึงทำเช่นนี้ หยู่เหวินเห้าส่ายหัวพร้อมพูดขึ้นว่า ไม่รู้ แต่ก่อนไม่เคยได้ยินเขาพูดถึงเรื่องนี้เลย หยวนชิงหลิงจึงตอบว่า ข้าได้ยินพระชายาซุนอ๋องพูดว่า ตอนนั้นเขากับพระชายาเว่ยอ๋องผ่านความยากลำบากอย่างมากถึงได้อยู่ด้วยกัน ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือ หยู่เหวินเห้าตอบ ผ่านความทุกข์ยากลำบากจริง หลังจากแต่งงานแล้ว พวกเขาก็รักใคร่กันมาตลอด เสด็จพ่อยังชื่นชมว่าพวกเขาเป็นคู่รักที่ลึกซึ้ง ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงกลายเป็นเช่นนี้อย่างกะทันหัน